กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการ ดิฉันนางสาวสุกัญญา อ้นคง จะขอนำเสนอผลิตภัณฑ์เยลลี่สมุนไพร ที่มาของผลิตภัณฑ์นี้เกิดจากปัจจุบันมีโรคระบาดเกิดขึ้น ทำให้คนส่วนใหญ่หันกลับมารักษาสุขภาพและรับประทานของที่มีประโยชน์ เช่นสมุนไพร และอาจมีคนบางกลุ่มที่ไม่สามารถรับประทานสมุนไพรได้เนื่องจากกลิ่นหรือรสชาติที่มีรสขม สาเหตุที่ทำเป็นเยลลี่สมุนไพร เพราะทำได้ง่ายและมีต้นทุนที่ต่ำ สามารถหาวัตถุดิบได้ง่ายค่ะ ขนมเยลลี่กับขนมเจลลี่เหมือนกันนะคะ แค่คำว่าเจลลี่มาจากภาษาอังกฤษ ส่วนคำว่าเยลลี่เป็นสำเนียงไทยค่ะ ส่วนวุ้นกับขนมเยลลี่เหมือนกันไหม คำตอบคือไม่ค่ะ ผงวุ้นทำจากสาหร่าย ส่วนผงเจลาตินทำจากหนังสัตว์มีกระดูกค่ะ วัตถุประสงค์ของผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้คือ หนึ่ง เพื่อกลุ่มคนที่ไม่สามารถรับประทานผักหรือสมุนไพรได้ สอง เพื่อที่จะรับประทานได้ง่ายและสามารถรับประทานได้ตลอดเวลา สาม เพื่อที่จะได้รับประทานของที่มีประโยชน์
ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะ หนึ่ง สามารถเป็นขนมที่สร้างภูมิคุ้มกันได้ค่ะ สอง ช่วยทำให้สมุนไพรรับประทานได้ง่ายขึ้นค่ะ สาม สามารถลดความอยากอาหารและควบคุมน้ำหนักได้ค่ะ
ส่วนผสมหลักๆที่จำเป็นต้องใช้นะคะ มี หนึ่ง น้ำผึ้งหรือน้ำตาลค่ะ สอง น้ำเปล่า สาม สมุนไพรค่ะ และ สี่ เจลาตินค่ะ จะใช้แบบเป็นแผ่นหรือเป็นผงก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่เราหาได้ ต้นทุนของผลิตภัณฑ์อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด บาทค่ะ ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้สามารถทำขายเพื่อสร้างรายได้ได้นะคะ หรือจะทำเก็บไว้รับประทานเองในเวลาว่างก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นมาทำขนมที่อร่อย มีประโยชน์และประหยัดรับประทานกันนะคะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเยลลี่สมุนไพรไว้เท่านี้ขอขอบคุณค่ะ